ลดทุนคือทางเลือกของพี่น้อง ขอแนะนำให้ทดลอง เกษตรขั้นเทพเป็นตัวช่วย
รัดใบอ่อนมาแล้วจะออกดอกได้ไหมเนี่ยครับใบอ่อนทางนั้นเลยนี่ก็ใบอ่อนก็จะใหญ่เท่านี้ ใบก็ต้องเล็กเหมือนนี้ อันนี้ออกนี้ไม่มียอดออกตามกิ่งนะครับ ถามว่ามันเนี่ยครับเราให้เห็นเลยว่า
ใช้เกษตรขั้นเทพไง ชาวนาชาวไร่ชาวสวนชื่นบาน เกษตรขั้นเทพให้ความสำคัญ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้เราอยู่อำเภอเขาเพชรกูฏนะครับแล้วอยู่ตำบ
ตำบลพวง
ลพวงหมู่ที่
3
3นะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาดูสวนมังคุดอีกหนึ่งสวนนะครับที่อยู่ตำบลพวงนี่แหละนะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าสวนนี้เขาใช้ยังไงมีเทคนิคยังไงและช่วงนี้ออกดอกเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปกับเกษตรขั้นเทพครับไปครับ อันนี้ตอนแรกมันน้ำมันท่วมยังไงครับ
ท่วมหมดเลย ทุเรียนก็ท่วมแต่พี่ก็พ่นทุเรียนอ่ะ
ท่วมถึง ตรงนี้ ต
ใช่ ตรงนี้ท่วม 2 รอบ
รงนี้ถึงไหน ประมาณไหนได้พี่ท่วม
ท่วมประมาณเข่าอย่างเงี้ย
โอ้ยห้อประมาณเข้าตรงนี้
ใช่ก็
มังคุดนี่ก็หมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วมีตายไหมพี่
มีน้ำซัดตาย1ต้น แบบน้ำแรงไง มุม
นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมันเป็นที่ลุ่มนะครับจากข้างบนนู้นมันเป็นที่ดอน ก็ประมาณนี้เลย ถ้าน้ำท่วมนี่ก็ มิดยอดไหมพี่ต้นน้อย
ใช่ใช่เกือบมิดยอด
โอ้โหกี่วันที่มันแช่อยู่
แช่อยู่ประมาณ3 วัน
3 วันนะครับนำไปเลย
เนี่ยต้นเล็กๆมีดอกทุกต้นเลย
โอ้โหมีดอกทุกต้นเลย
ใช่
ท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปดูที่ใบนะครับเพราะว่า <laughs> มันเจอขี้โคลนนะครับ ขี้โคลนน้ำมันท่วม นะครับ เห็นไหมสภาพน้ำท่วมหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผลงานก็คือตีว่าใช้มา2 ปีครึ่งนะครับปีที่แล้ว
ใช่ปีที่แล้วก็ไม่เต็มที่
พี่ ข้ออยู่ข้อเลย
แต่ปีนี้ก็เลยลองใช้เต็มที่
ปีนี้คือใช้เต็มที่นะครับความรู้สึกที่ใช้
ใช่
ตอนแรกแล้วก็มาเต็มที่เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงในความคิดของเราว่าเรามาใช้แล้วปุ๊บแล้วปีที่2เรามาใช้ซ้ำอีก
คือมันประหยัดอะแล้วมีแต่คนทักว่าลูกใหญ่ไปทำอะไรมาผิวสวย
ตอนที่ขายเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ ไปขายมีแต่คนเดินมาดูมังคุดเรา แล้วถามว่าไปใช้ยาตัวไหนใช้อะไรทำไมผิวสวยลูกใหญ่
นะครับ
ก็เลยใช้ต่อเนื่อง
พอใช้ต่อเนื่องเสร็จปุ๊บแล้วเจออะไรที่มันพิสดารคือใบอ่อนมันออกดอกได้เจอมั้งยัง
<laughs> ใช่ ออกเจอแล้วก็เจอทั่วเลย <laughs> ใช่ค่ะ
นี่ เจอทั่วหมดเลยนะดูอย่างเส้นอันนี้เห็นชัดเลยเนาะนี่ เพราะใบมันสวย เพราะอันนี้ไม่ต้องไปดูนะครับน้ำมันท่วมเนี่ยน้ำมันท่วมหมดเลย
<chuckles> ใช่ ใช่
นี่ครับใบอ่อนออกดอกได้ จริงเหมือนในโฆษณาไหมครับว่าใบอ่อนออกดอกได้
จริงค่ะ
นะครับในโฆษณาเรา บอกว่าใบอ่อนใบแก่ออกดอกได้หมด ไม่ต้องดูที่ใบเลย บอกแล้วใบเราไม่ได้เอาใบออกดอกนะพี่นะเราเน้นง่ามมันอย่างเดียว
จ้ะ จ้ะ
ยังข้อมันสั้นหมดเลยนะครับเป็นเหมือนที่เราบอกในโฆษณาเลยไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ว่าข้อต้องสั้นนะครับข้อโหเนี่ยครับ เห็นไหมเนี่ยข้อสั้น นะครับมันออกดอกง่ายนะครับ พอพี่ใช้มาปีที่2แล้วเนี่ยความรู้สึกว่ามันทำง่ายไหม
ทำง่ายค่ะ
นะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรมาก
ใช่ แล้วก็ไม่ได้หว่านปุ๋ยด้วยปีที่แล้วก็ไม่ได้หว่านปุ๋ยเลย
โอ้สุดยอดเลย
<chuckles> แต่จะที่สวนจะปล่อยแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยจะไม่โคตรไม่ขาดโคนไม่อะไร
ดีครับมันต้องคุมความชื้นไว้อย่างเงี้ยทำถูกต้องแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คืออยากให้ทุกส่วนนะทำแบบที่พี่ทำนี่แหละ
อืมเพราะใช่
แล้วก็เราก็รดน้ำปกติก็ฉีดต่อเนื่องมาเหมือนที่เราได้คุยในโฆษณาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับทุก พี่น้องเกษตรกรบางท่านยังจับจุดไม่ถูกนะครับดูนะครับห้องเข้ารดน้ำปกตินะครับออกนี่ใบอ่อนก็ออกดอกก็ออกมาพร้อมๆกันทุกอย่างนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้แล้วก็โคนดินไม่ต้องไปสนใจเลยครับท่านผู้ชม เราคุมความชื้นไว้ยิ่งจะเข้าสู่ฤดูร้อนด้วย
ใช่
เราต้องไม่ให้โคนมันแห้งนะครับก็คือรดน้ำปกติคุมความชื้นไว้ให้ได้นะครับบางส่วนนะอย่างของพี่เล็กครับยังไม่ลดน้ำ 100% เลย
เหรออันนี้รดน้ำตอนแรกก็ไม่ลด100%คือแบบก็กลัวกลัวกล้าๆยังกลัวกลัวกล้าอยู่ไงแต่นั่นก็เปิดเต็มที่
ใช่ อ๋อครับ ใช่เพราะไล่ๆคนยังกลัวๆก็กล้าพอเราเปิดแล้วปุ๊บดอกมาพึบเลย
เออ ใช่ <chuckles>
เนี่ยยังดูเนี่ยครับเห็นชัดนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่ฮะ เนี่ย ใบอ่อนมันออกดอกก็ออกนะครับ แล้วทีเนี้ยมันไม่มีข้อเลยเนี่ยพี่เห็นไหมไม่มีข้อเลยไหมนี่เป็นข้อหูใบนะข้อไม่ทำเลยมันรัดขั้นตอนมาเอาดอกมาให้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราลดน้ำนะครับบางคนบอกลดน้ำกลัวใบอ่อน
ใช่
ใบอ่อนเนาะมาเลยไม่ต้องกลัว <laughs> ไปครับไปพี่ไปต่อ เป็นไงพี่รุ่นนี้
อืม
ราคาน่าจะ200นะ ใช่ไหมเมื่อปีที่แล้วได้ราคาดีไหม
ปีที่แล้วได้ราคาดีดีมากแต่ไม่ดก
นี่แต่ไม่ดกไม่เป็นไรเดี๋ยวปีนี้ก็ไล่ๆในกลุ่มนั้นก็ยังไม่ได้ออก
ใช่ค่ะ
100% เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่
เนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยเพิ่งปีมีปีแรกทุกต้นเลย เนี่ยเพิ่งปลูก ได้มีเนี่ยต้นเล็ก
ก็มีดอกทุกต้น
เพิ่งมีปีนี้ปีแรกนะ
อ๋อปีแรกเลย
ใช่ปีแล้วไม่มีลูกเลย
ครับนี่ก็
เพราะว่าปีแล้วต้นเล็กไม่ได้พ่นไง คือลองคือพ่นแต่ต้นใหญ่ไง
ลองก่อนว่ามันจะออกจริงไหมมันออกได้ไหมนะครับรุ่นนี้ครับ
ใช่
รุ่นนี้คือมีราคาแน่นอนนะครับนี่ เอานี่ออกก่อนนี่กำลังจะคลายหูเก่า นะครับคุมความชื้น จริงๆแล้วมังคุดนะถ้าไม่บานนะมันถ่ายไม่เห็นเนาะพี่เนาะ ถ้าบานปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบดอกโปยเซียนเลยนะครับวันนี้เรามาเก็บภาพไว้ก่อนเดี๋ยวปีนี้
ใช่
นะครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเราจะมาเก็บมังคุดกับทุกส่วนเลยที่เราจะไปเก็บด้วยได้นะครับเพราะว่าปีก่อนเราไม่เคยได้ทันเพราะว่า จากที่เราเดินทางมาทางภาคตะวันออกคือระยองจันทร์ตราดเดี๋ยวเราก็ต้องไปลงใต้อีกเพราะว่าทางใต้ฤดูกาลมันครบกันแล้วตอนนี้มันออกพร้อมกันเลย นะครับเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายทางโซนภาคใต้แล้วก็ขึ้นเหนือไปถ่ายลำไยไปถ่ายผลไม้เมืองเหนืออีก นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชม ดูนะครับนี่ครับโคนไม่ได้กวาดเพราะไม่มีโอกาสได้กวาดนะครับไม่มีการให้เตียนได้ครับแล้วมันดีอย่างหนึ่งมันคุมความชื้นไว้ได้
คือปล่อยธรรมชาติ
อันนี้พี่พึงพอใจไหมถ้าสำหรับชาวสวนมังคุดถ้าออกแบบนี้
พอใจมากค่ะแต่
พอ
ก็เกินไปเนาะบางทีกลัวลูกไม่โตไง <laughs> ที่กลัวคือกลัวลูกไม่โต
อ๋อ ไม่ต้องห่วงนะครับทำตามแนะนำเราโตแน่นอนเดี๋ยวปีนี้พี่จะมั่นใจยิ่งกว่าปีที่ผ่านมา เพราะปีนี้เราใช้มาตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวอื่นร่วมเลยนะครับจริงๆไหมพี่ไม่ได้ใช้ตัวอื่นร่วม
ไม่ ไม่ใช้เลยค่ะ
ไม่ต้องพูดเอาใจกันนะ
ไม่ <laughs> เพราะว่าสวนนี้แบบ แนวพอเพียงไง
โอ้แนวพอเพียงเราก็ใช้ในสิ่งที่มันจำเป็นที่สุดนะครับวันนี้เราก็ใช้ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวบางท่านก็หาว่าเราเนี่ยคุย
<laughs> จ้ะ
เอาใจกันหรือเปล่ามาถ่ายรายการแล้วก็มาพูดให้ทางสินค้าเรานะครับมันเราอยากให้พูดความจริงนะครับ
จ้ะ
วันนี้พี่ก็ใช้เดียวๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
รดน้ำปกติสิ่งที่เราสังเกตได้ครับเราไปต่อไปข้างในดีพี่ไปลกๆผมก็ไปได้
ไปได้อะ <laughs> เก่ง
ใช่พี่พาผมไปเลย เนี่ยครับท่านผู้ชมต้นเล็กๆเนี่ยใบอ่อนก็ออกดอกได้นะเนี่ย ต้นเล็กๆเนี่ย มันก็ซ่อนรูปอยู่นะครับนี่ ใบอ่อนออกดอกได้ เนี่ยครับถ้าเราแหวกมันจะเจอเพราะมันไม่บานไง
เจอ ใช่ค่ะ
เนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ ถ้าใบพี่ก็ไม่สวยนะเพราะมันเป็นส่วนมังคุดที่น้ำท่วมต้นเลย
ท่วมต้น
เนี่ยพี่ ที่มันออกอย่างเงี้ยนี่มัน เนี่ยแสดงว่ามันออกตั้งแต่ใบอ่อน เพราะไอ้มันเอาใบข้างหนึ่งออกข้างเดียวแล้วอีกข้างหนึ่งเอาดอกออกมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราลดน้ำมันจะออกได้ นี่คือใบยังไม่เพลาเต็มที่ ไปเลยพี่
ไปเดินไปทางนี้ดีกว่า
ได้ครับพี่ไปเลย
<laughs>
อย่างเงี้ยครับไม่มี ใบ เฮ้ยไม่มีใบ เนี่ยมันออกดอกได้นะบางท่านบอกว่า ฉันทำใบดีแล้วผมทำใบดีแล้วมังคุดยังไม่ออกดอกเลยไม่ต้องไปดูที่ใบ นะครับทำยังไงก็ได้ให้ข้อมันสั้นเมื่อก่อนเราทำมันสั้นหรือมันยาว
มันยาวเพราะ เราหว่านปุ๋ยมันอยู่ที่เราหว่านปุ๋ยด้วยปะ
ใช่
เพราะเหมือนงามแต่ใบงาม
มันงามแล้วยอดมันยาวเนาะมันไม่ได้สั้นแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้สั้นแล้วมองออกยังครับว่า มังคุดเรามันทำง่ายเพราะยอดมันสั้นมันออกดอกง่ายเนี่ยไอ้ที่รัดๆมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตามมาหมดเลยเนี่ย
จ้ะ
พี่สังเกตได้เลยถ้าพี่ดูเข้าส่วนบ่อยๆเนี่ยใบอ่อนเนี่ยเดี๋ยวมันก็รัดออกมา
ใช่ เนี่ย บางทีมันก็ออกมา
เนี่ยเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็ตามมาเนี่ยเดี๋ยวดูอย่างนี้นี่
อืม อืม
น่าสงสาร มีขยะด้วย เนี่ยมันก็ดันปิ้นออกมาเนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับนี่หู้ใบข้างหนึ่งเป็นดอกอีกข้างหนึ่งเป็นใบเห็นไหม เนี่ยมันก็ออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ข้างๆนี่ก็เป็นใบอ่อน ไปเลยครับ
พ่นตั้งแต่ที่แรกเลยเนี่ย
เนี่ยลูกสวยมากเลย ดาวใหญ่มากเลยนะ อันนี้มีกี่เนื้อ1 2 3 4 5แต่5เนี่ยเนื้อใหญ่มากดาวใหญ่ อันนี้รอยผูกเชือกไว้เพื่อ
เพื่อแบบอ้าวตัวนี้ออกแล้วคือเห็นดอกเนี้ยแล้วก็จะได้แบบ
อ๋อ
<chuckles>
ได้รู้ว่ามีรุ่นนี้
ได้รู้ว่ามีรุ่นนี้
นี่คือเป็นเทคนิคนะครับ
<chuckles>
เนี่ยเห็นไหม ไอยอดเนี้ยคุ้มมากเลย เนี่ยครับ นี่นะผมให้ดูตรงนี้เลยนี่ครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นโดยทั่วไป ก้านมันจะยาวยาวกว่านี้อีกนะทั่วไปนะครับมันจะยาวมากเลยตรงนี้ เนี่ยเราทำให้มันสั้นลงสั้นลงนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมนี่ยอดนี้นะครับ นี่ออก นี่ แล้วยอดมันสั้นใบอ่อนออกได้แล้วก็ดูอันนี้ครับมันไล่มาเลย นี่ก็ออก นี่ ใบไม่ต้องดูเลยให้ข้อนี่มันสั้น นะครับ กิ่งนี้คุ้มมากออกแบบเนี้ย แล้วออกลูกเดียวนะพี่เนาะ
จ้ะ
ไปเลยครับถ้าดอกมันบานนะมันท่ายเห็นเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า
เห็น อันนี้ไม่ได้ผูกเชือกไว้เดี๋ยวลืมนะเนี่ยพี่
<chuckles>
เนี่ย ขึ้นลูกแล้วเนี่ย ดูดีน่าสงสารมากเลยขยะน้ำท่วมอะนะครับท่านผู้ชม น้ำมันท่วม คิดดูขนาดน้ำท่วมไปแล้วนะครับเราก็ยังทำผลผลิตได้เนี่ยนี่ดู สุดท้ายแล้วอยากให้พี่แนะนำชาวสวนที่อยู่เขตบ้านเราเนี่ยเอาเฉพาะอำเภอ เขาเพชรกูฏหรือทั่วจังหวัดจันทร์เนี่ยที่ตอนนี้กำลัง ใช้สินค้าตัวอื่นอยู่ อยากให้พูดถึงพี่น้องเกษตรกรที่กำลังทำมังคุดที่กำลังยาก แล้วก็กำลังหาช่องทางที่จะทำยังไงให้ลดต้นทุนแล้วก็ออกผลผลิตเมื่อเรานะครับ
ก็อยากให้ลองเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
พอพี่
ก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงดี
ครับ
ก็ใช้ดีจริงๆใช่ค่ะ
ลองเปิดใจดูก่อนเนาะ เปิดใจแล้วลองใช้ดูก่อนนะครับแล้วทุกอย่างเราก็ดูจากต้นไม้เรา
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้นไม้มันไม่ได้โกหกนะครับท่านผู้ชมมันพูดความจริงออกมาแบบนี้ ให้เราไปถ่ายมุมไหนมันก็ได้แบบนี้นะครับบางคนก็หาว่าเราเนี่ยไปถ่ายแต่ต้นดีๆต้นก็อยากจะเดินทั้ง บางส่วนมีทั้งหมด10 กว่าไร่เนี่ยมันเดินไม่ไหวนะครับเราก็เดินเท่าที่ให้เห็นเป็นสังเกตว่า เนี่ยทั่วส่วนของพี่เนี่ยถ้ายืนตรงกลางเนี่ยจะเห็นเลยนะยืนตรงกลางเนี่ยมุ่นดูออกเหมือนกันหมดนะครับเดี๋ยวเราจะให้เห็นนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้ทีมงานมาถ่ายทำรายการเพราะว่าจังหวัดจันทร์เนี่ยไม่ค่อยให้เข้าสวน
ใช่ อ๋อ
เพราะอย่างหนึ่งเขาไม่อยากให้ใครรู้นะครับท่านผู้ชมคือไม่อยากให้ใครรู้ว่าใช้สูตรอะไรทำยังไงแบบไหนอย่างเงี้ยครับห้องเราเนี่ยใช้ง่ายมากเลยแค่ฉีดพ่นตามระยะที่เรากำหนดไว้ให้แล้วก็รดน้ำปกติผลผลิตก็จะได้อย่างเงี้ยทุกปี นะครับเพราะว่าเราทำกิ่งตัวนี้ง่ามตัวนี้สั้นแล้วมันก็จะออกง่ายนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเกษตรขั้นเทพอยู่นะครับอยากได้ผลผลิตดีๆแบบนี้นะครับฉีดต่อเนื่องรดน้ำปกติอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับแล้วก็จะทำให้ทุกปีทุกปีเนี่ยทำมังคุดได้ออกง่ายๆนะครับวันนี้เกษตรขั้นเทพขอบคุณพี่มากครับแล้วขอบคุณท่านผู้ชมครับ บ๊ายบาย
ใช้เกษตรขั้นเทพไง ชาวนาชาวไร่ชาวสวนชื่นบาน